สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมที่เคารพรัก พบกันอีกครั้งกับรายการไวยากรณ์น่ารู้นะคะ ในครั้งที่แล้วเราพูดถึง determiners แล้วก็ quantifiers นะคะ ในภาษาอังกฤษเนี่ยมีอยู่มากมายหลายคำนะคะ ในภาษาไทยของเราก็มีมากมายไม่แพ้ภาษาอังกฤษนะคะ ก็คือมีคำที่ใช้บอกปริมาณนะคะ ใช้นำหน้าคำนามเนี่ยมีมากมายนะคะ น่าจะจำได้ใช่ไหมคะ determiners and quantifiers นะเรามีหลายตัวนะคะ บางทีเราก็เรียกว่า article ใช่ไหมคะ a and the นะคะ การใช้ a and the singular countable nouns นะคะ ใช้กับคำนามเอกพจน์นะคะ ที่เป็นหนึ่งนะคะ ส่วนถ้าเรากล่าวซ้ำอีกครั้งเราอาจจะใช้ the นะคะ เป็น definite article ก็ได้ใช่ไหมคะ เป็นแล้วก็สามารถใช้กับทั้งนามที่นับได้แล้วก็นับไม่ได้นะคะ some any some any plural countable nouns หรือ uncountable nouns นะคะ ก็คือใช้ได้หมดนะคะ อาจจะเป็นถ้าคำนามที่นับได้เราก็ใช้เป็นพหูพจน์นะคะ อย่าใช้รูปเอกพจน์นะคะ ใช้ plural nouns นะคะ แล้วก็ถ้าเป็นคำนามที่นับไม่ได้ uncountable nouns เนี่ยมันถือเป็น singular อยู่แล้วนะคะ ถือเป็นเอกพจน์อยู่แล้ว อย่างคำว่า no ใช่ไหมคะ I have no money I have no money หรือ I don't have any money I don't have any money ก็คือใช้ได้ทั้งสองประโยคความหมายก็เหมือนกันนะคะ ต่างกันที่รูปไวยากรณ์นั่นเองนะคะ Much นะคะคำว่า much นะคะก็คือเป็น uncountable nouns นะคะใช้กับคำที่นับไม่ได้นะคะ many many ใช้กับ countable nouns นะคะนามที่นับได้นะคะ a lot of lots of นะคะก็คือแปลว่ามากเหมือนกันใช่ไหมคะ much many a lot of lots of ก็แปลว่ามากเหมือนกันนะคะ plural countable กับ uncountable nouns นะคะที่มันนับได้พหูพจน์แล้วก็นับไม่ได้นะคะ few a few few a few ก็เป็น plural countable นะคะก็คือเป็นนามนับได้ที่เป็นพหูพจน์นะคะ plural พหุมันแปลว่ามากใช่ไหมคะ Little, a little, little, a little uncountable nouns นะคะก็คืออันนี้ก็ใช้กับนามที่นับไม่ได้นะคะก็คือจริงๆสี่คำนี้นะคะก็คือเป็นคำเหมือนกันเหมือนกันนะคะใช้บอกปริมาณเหมือนกันนะคะแต่ว่า few กับ a few เนี่ยก็คือใช้กับ plural countable ส่วน little กับ a little ก็ใช้กับคำนามที่นับไม่ได้นะคะก็แปลว่าน้อยน้อยก็พอใช้กันได้นะคะอันนี้ก็น้อยมากนะคะอันนี้ก็พอมีอยู่บ้างเล็กน้อยพอใช้กันได้ I have enough money to buy a new house. I have enough money to buy a new house. ฉันมีเงินพอเพียงที่จะซื้อบ้านใหม่สักหลังนึงนะคะก็คือคำว่า enough นะคะก็เป็นตัวบอกปริมาณตัวหนึ่งใช่ไหมคะเราอาจจะบอกว่า I have a lot of money to buy a new house ก็ได้ I have uh, some money to buy a new house นะคะก็แล้วแต่แต่ว่า enough ก็ใช้นำหน้าคำนามนะคะ enough แปลว่าพอเพียงนั่นเองนะคะหรือพอใช่ไหมคะคำว่า enough I don't have enough money for a car. I don't have enough money for a car. นะฉันมีเงินไม่พอที่จะซื้อรถใหม่สักคันหนึ่งใช่ไหมคำว่า enough เนี่ยนะคะผู้พูดเองเนี่ยก็ผู้บรรยายเองนี่ก็ชอบพูดผิดเป็น enough enough นะคะ I don't have enough money for a car. There weren't enough chairs for everybody to sit down. There weren't enough chairs for everybody to sit down. มีเก้าอี้ไม่พอที่จะให้ทุกคนนั่งใช่ไหมคะก็คืออาจจะเป็นสถานที่เก้าอี้ไม่พอนะคะแต่บางทีบางงานเนี่ยเราก็มีทั้งเก้าอี้มีทั้งเสื่อปูใช่ไหมคะเราอาจจะนั่งได้ทุกคนนะคะก็คืออาจจะมีอุปกรณ์ที่ช่วยให้เราเข้าร่วมพิธีได้พอเพียงเนี่ยนะคะก็คือมีหลายๆรูปแบบนะคะทั้งเก้าอี้ทั้งเสื่อทั้งพรมอะไรเงี้ยนะคะก็คือทุกคนก็จะนั่งได้พอนะคะแต่ว่าถ้าทุกคนจะนั่งเก้าอี้กันหมดก็คงไม่พอนะคะอันนี้ไม่ได้แฝงโดยในว่าจะเป็นเก้าอี้รัฐบาลหรืออะไรเงี้ยนะคะหรือว่าเก้าอี้นักการเมืองหรือว่าเก้าอี้ตำแหน่งอะไรต่างๆไม่ใช่นะคะคงไม่มีการเลื่อยขาเก้าอี้กันหรือว่าแทงข้างหลังอะไรเงี้ยนะคะคงไม่มีนะคะ We want to play soccer but we don't have enough players. We want to play soccer but we don't have enough players. พวกเราอยากจะเล่น soccer แต่ว่ามีผู้เล่นไม่พอ คนน้อยไปนั่นเองนะคะก็เลยเล่นไม่ได้ก็ทีมไทยเราก็เลยสู้ทีมต่างชาติไม่ได้เพราะว่าเราคนน้อยนะคะแต่บางทีจำนวนคนเท่ากันถ้าใจไม่สู้ก็คงสู้ไม่ได้นะคะ She looks different every time I see her. She looks different every time I see her. ทุกเปลี่ยนไปทุกครั้งที่ฉันพบกับเธอคำว่า every แปลว่าทุกๆ ใช่ไหมคะ จริงๆ มันน่าจะเป็นพหูพจน์นะทำไมคำว่า time ถึงไม่เติม s นะคะก็คือคำว่า time นี่มันนับไม่ได้ใช่ไหมคะ She looks different every time I see her. เธอแปลกไปทุกครั้งที่ฉันพบเธอนะคะ เธออาจจะแปลกด้วยสิ่งที่มองเห็นเพียงภายนอก หรือสิ่งที่อยู่ในใจมันก็แล้วแต่นะคะ They have been to every country in Europe. They have been to every country in Europe. พวกเขาเนี่ยไปมาแล้วทุกประเทศเลยในยุโรปไปทัวร์ยุโรปแบบว่าลงจากรถแล้วก็ไปถ่ายรูปอย่างเดียวแล้วก็ขึ้นอย่างเงี้ยก็คงไม่รู้จะไปทำไมนะคะเปลืองงบประมาณนะคะ Every house on this street is the same. Every house on this street is the same. บ้านทุกหลังในถนนสายนี้เนี่ยก็เหมือนเหมือนกันใช่ไหมคะก็คือก็คือเป็นที่พักอาศัยที่ให้ความอบอุ่นแก่คนที่อยู่ในบ้านนะคะ Every country has a national flag. Every country has a national flag. ทุกๆประเทศก็มีธงชาติของตัวเองใช่ไหมคะของประเทศไทยเราก็ตั้งแต่สยามก็คงจะมีธงอะไรพัฒนาเปลี่ยนมาเรื่อยๆใช่ไหมคะแต่คำว่าไทยนะคะก็คือมีความหมายที่แปลได้หลายอย่างใช่ไหมคะเป็นอิสระไม่เป็นทาสใครนะคะก็คือไม่ใช่ว่าเป็นเมืองไม่ใช่ในความหมายของเมืองขึ้นนะคะแต่ว่าหมายถึงการที่เป็นอิสระในตัวเองในใจมากกว่านะคะคำว่าเมืองขึ้นนี่คงไม่ได้หมายถึงอย่างนั้นนะคะอันนั้นเป็นประวัติศาสตร์แต่เราเรียนรู้ไว้ศึกษาไว้เพื่อนำสิ่งที่ดีมาปรับใช้ในปัจจุบันนะคะ We ate every people ah we ate every apple in the house. We ate every apple in the house. ก็คือเขากินแอปเปิลหมดเลยในบ้านนะคะก็ซื้อมากี่ใบก็กินหมดเลยนะคะจริงๆแล้วทำไม Apple ไม่เติม s เหมือนกันนะคะคำว่า every เนี่ยก็คือจะใช้กับเอกพจน์นะคะ Every student in my class passed the exams. Every student in my class passed the exams. นักเรียนทุกคนในห้องสอบผ่านหมดเลยนะก็คือมันก็พูดยากนะคะที่ว่านักเรียนจะสอบผ่านทุกคนนะคะก็คือแต่ละคนอาจจะต้องมีวิธีประเมินผลต่างกันไปนะคะถ้าครูมีเวลาพอก็คงจะออกข้อสอบให้เหมาะสมกับแต่ละบุคคลนะคะ Every day we go to work by bus. Every day we go to work by bus. Bus ก็คือรถขนส่งสาธารณะใช่ไหมคะพวกเราก็ไปทำงานด้วยรถสาธารณะนะคะเพื่อทำสาธารณประโยชน์ Each day we go to work by bus. Each day we go to work by bus. แต่ละวันเราก็ไปทำงานใช่ไหมคะอาจจะเป็น every ก็ได้หรือ each each ก็ได้ใช่ไหมคะ each มันแปลว่าแต่ละชิ้นแต่ละอันอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ละคนนะคะ Each coin is valuable. Each coin is valuable. คำว่า valuable เป็น adjective นะคะที่เราใช้กับคำนามอะไรก็ได้ที่แปลว่ามีค่าใช่ไหมคะแต่จริงๆคำว่ามีค่าก็มีหลายคำที่ใช้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นเหรียญใช่ไหมคะหลายๆคนอาจจะมีงานอดิเรกชอบสะสมเหรียญเก่าอะไรเงี้ยนะคะ หรือบางทีเหรียญบางอย่างก็บอกถึง ประวัติศาสตร์หรือที่มาของมันนะคะ Study each sentence carefully. Study each sentence carefully. ครูอาจจะบอก ผู้เรียนใช่ไหมคะบอกว่าให้ดูแต่ละประโยคอย่าง รอบคอบนะคะให้พิจารณาแต่ละประโยคอย่างรอบคอบใช่ไหมคะเพราะว่าบางทีเนี่ย ตัวผู้พูดเองนะคะเป็นนักเรียนก็ ไม่อ่านคำสั่งใช่ไหมคะก็ทำผิดคำสั่งก็มีมาแล้วนะคะก็ครูก็หักคะแนนเพราะว่าถือว่าทำผิดคำสั่งใช่ไหมคะถ้าเป็น paper test นะคะมันก็ อาจจะไม่ได้นะคะถ้าครูใจดีนิดนึงก็อาจจะให้ครึ่งหนึ่งนะคะ Each of the rooms in the hotel has its own bathroom. Each of the rooms in the hotel has its own bathroom. แต่ละห้องใน โรงแรมเนี่ยก็จะมีห้องน้ำ แต่ละห้องใช่ไหมคะก็คือเขาก็ไปพักจำนวนคนน้อยใช่ไหมคะก็มีห้องน้ำอยู่ในแต่ละห้องนะคะแต่ว่าถ้าเป็น สถานที่ที่ใช้ประโยชน์สาธารณะก็ควรจะมีห้องน้ำจำนวนมากนะคะเพื่อ แต่ละคนจะได้ ใช้ได้ใช่ไหมคะบางทีผู้สูงอายุหรือผู้อาวุโสเนี่ยก็บางทีก็รอไม่ค่อยได้ใช่ไหมคะถ้าห้องน้ำไม่พอนะคะ All countries have a national flag. All countries have a national flag. ทุกๆประเทศนะคะหรืออย่างเมื่อกี้เราใช้คำว่า every แต่เราใช้ country ที่เป็น singular ใช่ไหมคะเป็นเอกพจน์แต่ว่าพอนี้ใช้ all ก็ต้องเป็น plural นะคะ All countries have a national flag. All countries have a national flag. มีนักศึกษานะคะที่มีความสามารถในการเห็น รูปธงนะคะก็บอกได้เลยว่าเป็นชาติไหนนะคะก็จำได้นะคะก็คือ มีความจำที่เป็นเลิศนะคะ All work is tiring. All work is tiring. งานทุกงานเนี่ยมันเหน็ดเหนื่อยนะคะไม่มีงานไหนที่จะไม่เหนื่อยนะคะเพราะฉะนั้นอย่าดูถูกงานที่ท่านทำนะคะก็ขอให้ตั้งใจทำให้ดีที่สุดนะคะ Have you eaten all the apples? Have you eaten all the apples? คุณกินแอปเปิลหมดเลยใช่ไหม นะคะก็เป็นการถามก็ต้องฟังน้ำเสียงนะคะว่าเออบางทีก็ผู้ใหญ่อาจจะถามว่ากินหมดเลยเหรออะไรเงี้ยก็อาจจะดีใจอะไรเงี้ยนะที่กินได้นะคะหรืออาจจะเอ๊ะใครมากินแอปเปิลของฉันเนี่ยวางไว้ฉันจะกินเนี่ยกินแอบมากินไปหมดแล้วอะไรเงี้ยนะคะ Most banks are safe. Most banks are safe. ธนาคารส่วนใหญ่มักจะปลอดภัยนะคะ ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะคะ Most banks are safe ใช่ไหมคะงานธนาคารส่วนใหญ่มักจะ มีระบบรักษาความปลอดภัยใช่ไหมคะก็คือ ถ้า ทุกคนไว้เนื้อเชื่อใจกันมันก็คงปลอดภัยนะคะ แต่ว่าบางทีเราก็รู้หน้าไม่รู้ใจใช่ไหมคะ Most children like playing. Most children like playing. เด็กๆทุกคนนะคะก็ชอบเล่นใช่ไหมคะก็คือ แม่ก็จะบอกว่าลูกซนเนี้ยก็คือเป็นลูกที่ฉลาดใช่ไหมคะลูกที่ไม่ค่อยซนเนี้ยก็โง่ <laughs> นะคะอย่างตัวผู้พูดเองนี่ก็เป็นคนที่เรียบร้อยเกินไปนะคะก็เป็นคนที่เซ่อเซ่อโง่โง่นะคะก็ไม่ค่อยรู้จักถนนหนทางอะไรเท่าไหร่ <coughs> Most work is useful. Most work is useful. งานส่วนใหญ่มันก็ มีประโยชน์นะคะก็คือเป็นเป็นงานที่ เขาเรียกว่าสัมมาอาชีวะใช่ไหมคะก็คือจะเป็นงานที่มีประโยชน์นะคะ Everyone knows who passed the exams. Everyone knows who passed the exams. ทุกๆคนรู้ว่าใครสอบผ่านบ้างใช่ไหมคะอาจจะไปดูประกาศนะคะหรือบางทีครูก็อาจจะบอก เป็นรายบุคคลไปใช่ไหมคะหรือว่า เพื่อให้ผู้เรียนเนี่ยไม่รู้สึกว่า เปรียบเทียบกันเรื่องคะแนนมากเกินไปใช่ไหมคะบางครั้งคะแนนก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะในการเรียนรู้แต่ว่าก็ไม่ใช่ทั้งหมดนะคะ Tomorrow I write to everyone concerned. Tomorrow I write to everyone concerned. พรุ่งนี้ฉันจะเขียนไปหาทุกๆคนที่เกี่ยวข้องนะคะก็คือ บางครั้งถ้ามีคนน้อยเราก็คงเขียนได้ทันใช่ไหมคะถ้ามีคนเยอะก็คงเขียนไม่ทันนะคะก็ต้องใช้วิธี สื่อสารกันหลายๆรูปแบบใช่ไหมคะแต่ว่าแต่ละรูปแบบนั้นต้องเป็นความหมายที่ตรงกันนะคะถ้ามาแบบไม่ตรงกันเนี่ยก็คงจะสับสนปวดหัวเหมือนกันนะคะ Is there anyone at home? Is there anyone at home? มีใครอยู่บ้านไหมนะคะ บางบ้านนี่ก็คือคนอาจจะอยู่น้อยใช่ไหมคะ มีพี่ที่รักคนหนึ่งนะคะก็ โดนขโมยขโมยของในบ้านไปใช่ไหมคะเพราะว่าเพื่อนบ้านเนี่ยไม่ช่วยกันดูใช่ไหมคะว่าสังคมเมืองกรุงเนี่ยเราไม่ค่อยรู้จักกันว่า ใครอยู่บ้านหรือไม่อยู่บ้านนะคะบางบ้านมีคนแก่อยู่ใช่ไหมคะหรือมีผู้อาวุโสอยู่ในบ้านเนี่ยนะถ้าไม่รู้จักกันคนแปลกหน้าเข้ามาอะไรเงี้ยนะคะบางทีก็ ไม่แน่ใจว่ามาดีหรือมาร้ายนะคะก็อาจจะในละแวกบ้านก็ช่วยกันดูแลนะคะ คนแก่หรือเด็กเล็กอะไรเงี้ยนะคะคนเจ็บคนป่วยนะคะก็คิดว่าน่าจะมี คนที่มีจิตใจดีช่วยเหลือดูแลกันนะคะ Has anyone seen Lucy recently? Has anyone seen Lucy recently? I haven't seen her all day. Has anyone seen Lucy recently? I haven't seen her all day. ขออภัยนะคะ ประโยคนี้ลืมตัว n ไปใช่ไหมคะ Present perfect. Has anyone seen มีใครเห็น Lucy บ้างหรือเปล่าใช่ไหมคะ Present perfect แต่ว่ามันเป็น past time นะคะ ฉันไม่เห็นเธอเลยทั้งวัน I haven't seen anyone all day. I haven't seen anyone all day. ฉันไม่เห็นใครเลยทั้งวันนะคะ ก็คืออฉันอาจจะนอนหลับทั้งวันเลยไม่เห็นใคร หรือฉันอาจจะอออยู่คนเดียว หรือว่าบางทีเนี่ยเราตั้งใจทำงานของเรามากจนไม่เห็นใครใช่ไหมคะ ไม่ใช่ไม่เห็นหัวใครนะคะ หมายถึงว่าอาจจะไม่เห็นว่ามีใครอยู่บ้างนะคะ แต่ว่าแต่ละคนก็ไปทำภารกิจของตัวเองนะคะ Did you meet anyone you know at the party? Did you meet anyone you know at the party? มีใครพบใครที่รู้จักบ้างไหมที่งานเลี้ยงใช่ไหมคะ บางทีที่เป็นเพื่อนเก่าเราไม่เจอกันนานบางทีก็ลืม คือจำหน้าไม่ได้แต่ว่าคือจำวีรกรรมหรือจำชื่อเพื่อนอะไรเงี้ยได้ใช่ไหมคะแต่ละคนอาจจะหน้าตาเปลี่ยนไปนะคะ หรือบางทีก็จำหน้าได้บ้าง แต่ว่าบางทีก็ไม่ได้ทักทายกันอะไรเงี้ยนะคะ If anybody calls, tell them I'm not at home. If anybody calls, tell them I'm not at home. อาจจะบอกคนที่อยู่ด้วยกันใช่ไหมคะ ก็คืออาจจะมีเหตุผลอะไรสักอย่าง ก็คือถ้ามีคนโทรมาก็บอกนะว่าฉันไม่อยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คืออาจจะเป็นคนที่เราไม่ชอบเราไม่อยากจะรับโทรศัพท์นั่นเอง Can you get some sugar when you go shopping? There isn't much left. Can you get some sugar when you go shopping? There isn't much left. ช่วยซื้อน้ำตาลมาให้หน่อยนะคะ ก็คือถ้าไปซื้อของเนี่ยค่ะก็ซื้อซื้อน้ำตาลให้หน่อยนะคะ There isn't much left นะคะ มีไม่มากนะคะ ก็คือที่บ้านอาจจะน้ำตาลเหลือเล็กน้อยนะคะ อันนี้คำว่า much ใช่ไหมคะ much กับ many อันนี้ใช้ใน negative sentence นะคะ He didn't show much interest in what I said. He didn't show much interest in what I said. เขาแสดงความสนใจเล็กน้อยในสิ่งที่ฉันพูด Not many of my friends knew I was getting married. Not many of my friends knew I was getting married. ก็มีเพื่อนฉันน้อยมากที่รู้ว่าฉันแต่งงานแล้วนะคะ ก็คืออาจจะไม่ได้บอกเพื่อนใช่ไหมคะ แต่ในประโยคนี้เมื่อสักครู่ที่บอกว่า much interest เนี่ยนะคะเขาแสดงความไม่สนใจหรือสนใจไม่มากนะในสิ่งที่ฉันพูดใช่ไหมคะเราอาจจะตีตีตีความจากอวัจนภาษาใช่ไหมคะกริยาท่าทางว่าเขาไม่สนใจนะคะถ้าเป็นคนที่ไม่รู้จักบางทีก็ดูยากใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าเป็นคนที่รู้จักบางทีไม่ต้องพูดนะคะก็คือก็เข้าใจนะคะอาจจะพูดกันเล็กน้อยใช่ไหมคะแต่อย่างไรก็ดีนะคะก็คือ คิดแล้วก็พูดนะคะถ้าพูดผิดก็ขออภัยนะคะ Not many of my friends knew I was getting married. Have you got much homework to do? Have you got much homework to do? คุณมี งานเยอะมีการบ้านเยอะไหมที่จะต้องทำใช่ไหมคะ บางทีเราเรียนหลายวิชาใช่ไหมคะก็ มีงานค่อนข้างมากเราก็ต้องแบ่งเวลานะคะให้เหมาะสมในแต่ละวิชานะคะ How many questions could you answer? How many questions could you answer? มีกี่คำถามที่คุณจะต้องตอบใช่ไหมคะบางที เราก็เบื่อนะครูถามจังเลยโหให้ตอบเยอะมากใช่ไหมคะแต่บางที เราเป็นผู้เรียนเราก็เบื่อเหมือนกันครูช่างถามใช่ไหมคะหรือว่าบางทีเราเป็นครูเราก็เบื่อเหมือนกันเด็กช่างถามนะคะแต่จริงๆแล้ว ถ้าไม่เข้าใจก็ให้ถามนะคะ I made some fresh coffee. I made some fresh coffee. ฉันทำกาแฟขึ้นมาอาจจะหลายๆแก้วใช่ไหมคะชงกาแฟขึ้นมา Uh, some of these songs are beautiful. Some of these songs are beautiful. มีคำว่า some แล้วก็ some of นะคะที่ใช้กับ คำนามได้นะคะอันนี้ก็เป็น uncountable noun ในประโยคนี้ใช่ไหมคะอาจจะเตือนหรืออาจจะพูดให้กำลังใจใช่ไหมคะ บางคนขี้น้อยใจในคำพูดใช่ไหมคะอาจจะบอกว่า don't pay any attention to what she says. Don't pay any attention to what she says. อย่าไปสนใจในสิ่งที่เธอพูด Have you seen any of these new cameras? Have you seen any of these new cameras? คุณ เห็นไหมว่ามันมี กล้องดิจิทัลออกมาใหม่ๆเยอะแยะเลยนะคะเห็นบ้างหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็ใช้ any กับ any of นะคะ Both Jane and Tom enjoy reading. Both Jane and Tom enjoy reading. ทั้งเจนแล้วก็ทอมเนี่ยก็คือชอบอ่านหนังสือใช่ไหมคะอาจจะอ่านจากสื่อต่างๆนะคะ Both of my parents are teachers. Both of my parents are teachers. พ่อแม่ของฉันทั้งสองคนเนี่ยเป็นครูนะคะ ก็คือเขาบอกว่าในทางพุทธศาสนาใช่ไหมคะ บอกว่าพ่อแม่เป็นบุพการีของลูกนะคะ ก็คือเป็นผู้มีอุปการะคุณกับลูกนะคะ I don't have much time. I don't have much time. ฉันมีเวลาไม่มากนะคะ Much of the snow has already melted. Much of the snow has already melted. หิมะนะคะ มันเป็นนามนับไม่ได้ใช่ไหมคะ ก็คือหิมะส่วนใหญ่เนี่ยมันก็ละลายไปหมดแล้วนะคะ Many talented scientists are moving to New York. Many talented scientists in New York. นักวิทยาศาสตร์ที่เก่งๆ หลายๆคนเนี่ยกำลังจะไปที่นิวยอร์กใช่ไหมคะ แต่ว่าอาจจะมาอินเดียหรืออาจจะมาประเทศไทยของเราก็ได้นะคะ She gave many of her best pictures to her friends. She gave many of her best pictures to her friends. เธอให้ภาพที่ดีที่สุดของเธอจำนวนหนึ่งกับเพื่อนๆของเธอนะคะ ก็อาจจะเป็นภาพที่เธอวาดเองตั้งใจทำให้หรือว่าอาจจะเป็นภาพถ่ายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ She has a great deal of confidence. She has a great deal of confidence. เธอมีความเชื่อมั่นอย่างล้นเหลือใช่ไหมคะ A great deal of นะคะคำว่า confidence ก็เป็นคำนามนะคะ ก็ถือว่านับไม่ได้นะคะ แต่ความเชื่อมั่นนี่ก็คือก็ดีนะคะ เป็นต้องเชื่อมั่นในสิ่งที่ดีนะคะ ไม่ใช่เชื่อมั่นในสิ่งที่ผิดๆนะคะ บางคนเนี่ยจะอายในการที่จะทำความดีใช่ไหมคะ เป็นคนที่มีกิริยามารยาทที่งดงามอ่อนน้อมนะคะ การมารยาทไทยใช่ไหมคะ ก็ต้องมีนะคะ บางทีเป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกันนะคะ เพราะเราเป็นคนไทยนะคะ She has a lot of lots of confidence. She has a lot of lots of confidence. เธอมีความเชื่อมั่นมาก อันนี้เป็นประโยคแบบ formal ใช่ไหมคะ เป็นทางการ นี่ก็ลดระดับลงมานะคะ a lot of lots of confidence. อ่าทีนี้จะพูดถึง quantifiers ประเภทหนึ่งที่ใช้กับอาหารนะนะคะ เรื่องอาหารค่อนข้างมีปัญหาใช่ไหมคะ เพราะว่ามันมีมันเป็นคำนามที่นับไม่ได้ใช่ไหมคะ A box of cereal cereal ธัญพืชใช่ไหมคะ ก็คือ หนึ่ง กล่อง หรืออาจจะบอกว่า two boxes of cereal two boxes of cereal นะคะ bags of rice bag of rice ข้าวที่บรรจุอยู่ในถุงใช่ไหมคะ หรือเรารับประทานข้าวแล้วก็บอกว่า a dish of rice นะคะ Kilo of sugar kilo of sugar นะคะก็เป็น น้ำตาลหนึ่งกิโลใช่ไหมคะหรือบางทีเนี่ยถ้าใส่น้ำตาลหนึ่งกิโลในกาแฟก็คงไม่ไหวใช่ไหมคะเราก็บอกว่า a spoonful of sugar หรือว่า a lump of sugar นะ a tube of sugar. Bottles of wine bottles of wine wine อยู่ในขวดใช่ไหมคะหรืออาจจะเปลี่ยนภาชนะเป็น a glass of wine ก็ได้นะคะ A roll of toilet paper a roll of toilet paper กระดาษชำระหนึ่งม้วนนะคะ a roll of toilet paper กระดาษแต่ละประเภทก็มีประโยชน์ต่างกันนะคะเอาไปใช้ประโยชน์ได้ต่างกันบางทีก็มาทดแทนกันได้นะคะ A jar of jam a jar of jam นะก็คือแยมหนึ่งขวดใช่ไหมคะหรือบางทีแยมก็ อาจจะ ทามาในขนมปังก็ได้ใช่ไหมคะ A loaf of bread a loaf of bread a loaf of bread ขนมปังหนึ่งแถวใช่ไหมคะหนึ่งปอนด์นั่นเองที่เราเรียกพอมันเป็นพหูพจน์เราก็บอกว่า loaves bread นะคะก็คืออาจจะกี่แถวก็ว่าไปนะ two three or five. A piece of paper a piece of paper ก็คือกระดาษหนึ่งแผ่นใช่ไหมคะ หรือว่าถ้าคือใช้นะคะก็มาเป็นหนึ่งรีมนะคะก็คือ อ่า ไม่แน่ใจว่าคำว่าหนึ่งรีมภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรนะคะแต่ว่า a piece of paper ก็คือหนึ่งแผ่นหนึ่งชิ้นนะคะ A piece of cake a piece of cake a piece of cake is easy as a piece of cake มันง่ายเหมือนกับ กินเค้กเลยอะไรเงี้ยนะคะก็ง่ายมาก Slice of cheese slice of cheese ก็คือ เนยแข็งเป็นแผ่นๆใช่ไหมคะเวลาเรารับประทานก็เป็นแผ่นนะคะ slice uh, a slice of bread a slice of toast ได้นะคะ A pack of gum a pack of gum gum ก็คือหมากฝรั่งใช่ไหมคะก็คือหนึ่งแพ็คหนึ่งห่อนะหนึ่งบรรจุภัณฑ์ก็คือเป็น หนึ่ง หนึ่งห่อใช่ไหมคะหนึ่ง ของหมากฝรั่งนะคะ Heads of lettuce heads of lettuce lettuce ก็คือเป็นผักกาดใช่ไหมคะมันก็เป็นหัวหัวใช่ไหมคะเป็นผักหลายๆอย่างก็จะเป็นหัวได้อย่างเช่นแครอทนะคะ A bar of soap a bar of soap สบู่ใช่ไหมคะเป็นก้อนนะคะบางคนชอบใช้สบู่ก้อนบางคนก็อาจจะเป็นสบู่เหลวอะไรเงี้ยใช่ไหมคะ A tube of toothpaste a tube of toothpaste ยาสีฟันก็อยู่ในหลอดใช่ไหมคะ A tube of toothpaste ถ้าคนสมัยโบราณก็ต้องใช้ใบข่อยนะคะกิ่งข่อย Cans of soup cans of soup ก็คือ ซุปที่บรรจุในกระป๋องใช่ไหมคะ Cans of soup ซุปกระป๋อง นะคะบางที ทำเองไม่เป็นนะก็ไม่แน่ใจว่าในบรรจุกระป๋องนี่มันจะดีหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะคะแต่ว่าก็ดูตาม อย.หรือว่าตาม ในภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า เอ็ม เอฟ จี ใช่ไหมคะ manufacturing date หรือ expiring date นะคะก็ผู้บริโภคก็ดูก่อนนะคะแล้วก็ จะได้ไม่ซื้ออาหารที่หมดอายุมารับประทานนะคะ ค่ะในวันนี้ก็ ต้องยุติไว้เพียงเท่านี้นะคะก็ถ้ามีคำถามแนะนำติชมก็ตามที่อยู่นะคะแล้วก็ติดตามชมรายการย้อนหลังได้นะคะที่เว็บไซต์ของราชมงคลพระนครค่ะสำหรับวันนี้ก็ขออวยพรให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะก็มีความสุขนะคะในการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆทุกๆวันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ